สวัสดี เอฟ ซี นะคะ <coughs> วันนี้เราก็มาลงคลิปแรกของ เอ่องวดวันที่ สามสิบธันวานะคะส่งท้ายปีเก่า ส่งส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ อ้าวดินสอสีดำไปไหน แอดก็จะมาลง สองตัวบนสองตัวล่างนะคะคลิปแรกก็จะเป็นสองตัวบนสองตัวล่างเนาะ เมื่องวดที่แล้วก็เสียดายเนาะสองตัวล่างอะ แต้มเดียว นะคะ ชุดเด่นเนี่ย สี่แปดมันออกแปดห้าสี่แปดแปดสี่เนี่ย ก็เลยไม่ถูกนะคะแต่ว่าสองตัวบนของเราก็ไปอยู่ในชุด ชุดกันทุนนะคะ ห้าเจ็ด ก็เข้าไปตรงๆในชุดกันทุนนะคะ ทำไงได้ดวงเนาะ หวยออกแบบนี้ก็ พูดง่ายๆ เพลีย ออกเลขเบิ้ลเลขหาไม่กลัวจังเลย แล้วก็ออกจริงๆไม่รู้ว่าส่งท้ายเอ่อ ปีเก่างวดสุดท้ายเนี่ยจะเป็น จะเป็นเลขอะไรเบิ้ลหามอีกหรือเปล่าเนาะ กลัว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 เหมือนกันอันนี้เป็นกฎของทางช่องนะคะ เราสนับสนุนแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะเจ้าคะ โอเคเนาะ แอดก็จะมาลง ชุดสองตัวล่างก่อนเลย มาช้า แต่จะเอาชัวร์นะคะแอดจะลงคลิปบางทีก็ช้าบางทีก็จะไวเพราะว่าอาจารย์ที่ให้เลขแม่นๆน่ะ บางคนก็ลงไวบางคนก็ลงช้าเนาะแอดก็เก็บข้อมูล เอามาชนให้จับเลขกระแสเลขไหนน่ามาเลขไหนไม่น่ามาแอดก็จะมาวางนะคะ ชุดเออ คลิปแรกเนี่ยก็จะเป็นชุดเต็มสูตรนะคะ เต็มสูตร ยังยังไม่ยังเน้นเอ็หลักวางคร่าวๆไว้นะคะคิดว่ามันต้องมาแต่ว่าเดี๋ยวถ้าจะเน้นอีกทีบางทีอาจจะเปลี่ยนเป็นว่าหลักหน่วยหลักสิบจะอาจจะเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะหาแม่นๆมาให้นั่นแหละ เนาะ อันนี้ก็ แล้วก็จะเขียนสองตัวล่างก่อนเนาะฉันจะใช้องศอสีดำนะคะเขียนสองตัวล่างชุดสองตัวล่างเพื่อนๆก็จำได้อยู่ จะได้ไม่งงเนาะ แล้วก็จะเขียนเลยนะคะ งวดวันที่อ่ะอย่างเขียนหนึ่งไปเลยเห็นไหม สามสิบ ทอคอนะคะหกหก สองตัว ล่างแอดให้เด่นล่างนะคะ งวดที่แล้วรู้สึกจะเดี๋ยวนะคะแอดให้เด่นอะไรเนาะลืม รู้สึกจะไม่เข้า เด่นสี่หกใช่ไม่เข้า แอดก็ให้เด่นล่าง เก้าแปด แปดเก้า จับเลยนะคะ ชุด เต็มสูตรก่อนเนาะ ก็มีแปดเก้า แปดหนึ่ง แปดห้า แปดเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าเจ็ดเพื่อนๆเห็นชัดกันไหมคะคิดว่าเห็นชัดเนาะ เก้าเจ็ด แปดหก เก้าหก เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สองหนึ่ง สามหนึ่ง ก็มา เจ็ดห้า หกห้า ห้าสอง จะแถมมีไหมเนี่ย ตัวกัน เดี๋ยวเพื่อนไปตัดเป็นตัวกันนะเนาะ ห้าสองละเอ้ยห้าสาม ห้าสองแอดก็ ดึงเลขมาเนาะ แต่ยังไม่ได้ตัดเด่นแต่ลองตัดกันเนาะก็เขียนเต็มสูตรไปก่อนเนาะเพื่อนๆจะว่ากันเนอะ เพื่อนคนไหนตัดเก่งตัดดีตัดเอเลขมีเลขในใจก็ ก็มาตัดกันก่อนเนาะ แอดก็ลงไว้ให้ โอเคนะคะ ก็รวมเป็น เอ่อ ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้ายี่สิบแปดชุดนะคะเพื่อนๆยี่สิบแปด ชุด อันนี้ก็คือสองตัวสองตัวล่างนะคะเพื่อนๆก็แคปกันเลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะต่อเป็นสองตัวบนเลยเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการรับชม แอดก็จะต่อสองตัวบนเลยนะคะ จะไม่อ่านทวนนะเพื่อนๆเพราะแอดก็ อ่านชัดแล้วก็เพื่อนๆก็ไปกอดูกันเอาเนาะ สองตัวบนนะคะเดี๋ยวแอดจะปิดสองตัวล่างไปก่อนเนาะ จะได้ไม่ต้อง นั่น เดี๋ยวจะงง อันนี้คือสองตัวบนนะเพื่อน นะเดี๋ยวนะ สองตัวบนเนาะ ก็งวดวันที่ สามสิบทคนะคะ หกหกค่ะ สองตัว บนนะคะแอดให้เด่นสิบหน่วยนะคะ แอดให้เด่นสิบหน่วยเอ่อ สี่หก แปดเก้านะคะ คิดว่าไม่หลุดสี่ตัวนะเมื่องวดที่แล้วก็สี่ตัว แต่แอดไปตั้งเป็นตัวรองไปไปติดเลขเจ็ดนะคะมันออกเจ็ดห้าเจ็ดเนาะ อันนี้จริงๆอ่ะเด่นนะเก้าเก้าเก้าแปดนะคะสี่กับหกนี่เป็นตัวรอง แต่แอดก็วางไปเลยแล้วกันหรือจะให้นั่นเดี๋ยวแอดทำให้ใหม่ เด่นนะคะเอาลอง ลองสี่กับหกเมื่องวดที่แล้วมันเข้าตัวรอง โอเคนะคะแอดก็จะวางไอ้ ตั้งเลยอ่านเลยเนาะ เพื่อนๆเห็นกันชัดนะ ก็มีเก้าหนึ่ง นะคะ เก้าสอง เก้าเจ็ด ห้าสาม เจ็ดสาม หนึ่งแปด ศูนย์แปด เจ็ดแปด เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าแปด ห้าแปด สองแปด สามแปดเสียงไม่ค่อยดีเลย หกสี่คือที่นี่อากาศหนาวนะคะแอดอยู่ต่างประเทศเนาะเพื่อนๆหกสี่ สามหก เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก สามห้า สองหก เท่าไหร่แล้วเนี่ยหนึ่งยี่สิบแล้วเนาะ สองหก แอดลงชุดเต็มสุดไปก่อนเนาะเดี๋ยวแอดมาคัดเพราะว่าแอดยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูเลยว่าเลขไหนหน้ามาเจ็ดสองอาจจะเกินยี่สิบห้าชุดนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาตัดให้เนาะ เจ็ดสี่วางไว้แนวไปก่อนเนาะ ห้าหก เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดห้าเจ็ดหก ศูนย์หก นี่นะคะ สาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองสิบยี่สิบสามสิบ สามสิบ อาจจะเป็นสามสิบห้าชุดนะรุ่นนี้เยอะหน่อยเพราะว่าเลขยังยังตัดไม่ออกเลยค่ะวางไว้ก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะอย่าว่ากัน เดี๋ยวแอปจะมาตัดตัวไหนไม่ไม่ไม่น่ามาก็จะมาลบออกให้ในใน ในคลิปที่จะสรุปนะเนาะ ห้าสี่ สามสี่ และห้าสอง ก็เท่าไหร่สิบยี่สิบสามสิบ สามสองสามสิบ สามชุดนะคะคิดว่าเดี๋ยวนะคะแอดจดหมดหรือยัง อ๋อตกสามตกสี่สอง โอเคนะเพื่อนๆก็ทั้งหมดก็สามสิบสี่ชุดนะคะ ก็ จบนะคะคลิปสองตัวบนเนาะมีทั้งเด่นและรอง แล้วก็เต็มสูตรก่อนเนาะ แอดก็คร่าวๆนะคะว่าเลขเนี้ยน่ามาหลักสิบหลักหน่วยถ้ามาคู่กันเลขไหนจะเดี๋ยวจะสงสัยเอ๊ะทำไมเดี๋ยวกลับเอาหน่วยไว้คือเลขที่มันมาคู่กันน่ะแรงมันน่ามาคู่มาสิบหน่วยเนี่ยมันจะไม่ มันจะตั้ง แบบที่แอดจับมานะคะบางทีหลักหน่วยหลักสิบเลขนี้มามันสมควรจะมาหลักหน่วยหรือหลักสิบอะไรเงี้ย เลขคู่นี้มาเลขตัวไหนน่าอยู่หลักหน่วยหลักสิบ ก็จะไม่เจาะจงเนาะ ก็เพื่อนๆก็ลองตัด พิจารณาได้ลองตัดกันดูก่อนนะคะแอดก็จะมาอย่างที่บอกอย่างที่เคย จะมาตัดชุดเด่นชุดรองชุดกันทุนให้ก่อนหวยออกประมาณ สามสี่ วัน ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่เข้ามากดดูแล้วก็ช่วยกดติดตามเพิ่มยอดให้แอดด้วยนะกดไลค์ได้ก็ดีค่ะขอบคุณค่ะ